อารวินดาสกินแคร์ผลิตภัณฑ์ดูแลผิวหน้าที่แอมคัดสรรมาแล้วอย่างดีที่สุด
สวัสดีครับ
สวัสดีครับ
สวัสดีค่ะ ขอต้อนรับเข้าสู่ชวนคิดชวนคุยค่ะ วันนี้มาพบกันนะคะ วันนี้พบกับอาจารย์ชัยพันธ์ค่ะ คุณชัชวาล ดิฉันกรองทองค่ะ สวัสดีทั้งสองท่านค่ะ
สวัสดีครับ
สวัสดีครับคุณนุกครับ
ค่ะ แหม อิจฉาอาจารย์ชัยพันธ์อยู่คนเดียวเนี่ย ได้รับลมหนาวใช่ไหมคะ
<chuckles>
ได้ไป
20 องศา 20องศาอ่า
สูดอากาศ โอ้โฮ นี่ขนาดแค่
พอๆกับภาคเหนือเลย
เพชรบุรีเนาะ ใช่ไหมคะยังไม่ได้แบบออกไปไกลจากกรุงเทพเท่าไร
ครับผมใช่ใช่ อ่า
อื ม
อากาศดีฝุ่
ดีค่ะช่วง
นก็น้อยเออ
อ๋อ ค่ะ ๆ ดีค่ะ เพราะว่าตอนนี้เรื่องราวมันวุ่นวายหลายเรื่องจริงค่ะ บางทีแบบว่า ปลีกตัวหาเวลาไปพักผ่อนสูดอากาศบริสุทธิ์ก็ดีต่อสุขภาพกายและสุขภาพใจได้บ้าง อะไรอย่างงี้ แต่ว่าพรุ่งนี้ก็กลับมาเข้าสตูกันต่อนะคะ <chuckles>
<laughs>
เออ ๆ ก็
เสียวเสียวอีตอนต้องผ่านพระรามสองนี่แหละ
วันนี้ อาจารย์เลี่ยงได้ไหม เออ คือตอนนี้คือยังไงอะคะ
ใช่
เขาก็ยังกู้ไม่ได้ใช่ไหมคะ?
ต้องอ้อม กู้ได้แล้วกู้ได้แล้วเขาตัดเป็นท่อนๆไปกองไว้ตรงกลาง
อ๋อ อ๋อตัดเป็นท่อน
กู้แล้ว
โอเค
อ่า
โอเค เดี๋ยวดูได้ไม่ค่อยน่าหวาดเสียวเท่าไร อะไรอย่างงี้นะคะ ก็เดี๋ยวก่อนจะมาว่าวันนี้เรื่องราวมีอะไร ขอไปที่ บรรยากาศเมื่อวานนี้ก่อนแล้วกันค่ะ ที่ปปช.นะคะ ที่ ทางกลุ่มที่รักชาติรักแผ่นดินค่ะ ที่เขารวมตัวกันไม่ว่าจะเป็นอดีตพันธมิตร อดีตกปปส. รวมไปถึงคณะหลอมรวม คณะคปท.สปปส.แล้วก็ผู้หลักผู้ใหญ่หลายคนในบ้านเมืองเมื่อวานนี้ที่เขารวมตัวกันนะคะ ก็ไปกันที่ปปช.เพื่อที่จะไป ยื่นหนังสือ ก็คือกรณีที่ปปช.รับพิจารณาข้อกล่าวหา บรรดาเจ้าหน้าที่ทั้งของกรมราชทัณฑ์โรงพยาบาลตำรวจ ที่แล้วก็โรงพยาบาลราชทัณฑ์ที่ ไปมีส่วนเอื้อประโยชน์ให้กับนายทักษิณที่พักรักษาตัวอยู่ชั้น 14 เนี่ยนะคะ ทีนี้ไปดูข้อเรียกร้องกันหน่อย เพราะว่าคือเมื่อวานเนี้ยนะ มันก็มีแบบหลายคนที่ออกมาพูดอย่างแบบล่าสุดพร้อมพงษ์นพฤทธิ์ก็บอกงี้บอกว่าอย่าไปให้ราคาพวกที่ไปกดดันปปช.เนี่ยอย่าไปให้ราคา คนพูดไม่ส่องกระจกเลย <chuckles> คนพูดไม่ส่องกระจกดูตัวเองเลยนะคะ ไปดูข้อเรียกร้องก่อนละกันว่า กลุ่มที่ไปเมื่อวานเนี้ยมีอะไรบ้างนะคะ โดยคุณพิชิตชัยมงคลค่ะ แกนนำคปท.ก็แถลง ข้อเสนอดังต่อไปนี้ค่ะ 1 ก็คือคดีส่งตัวไปรักษานอกเรือนจำพบว่ามีพยานเป็นบุคคลชัดเจนว่าได้เข้าไปเยี่ยมแล้วก็พบว่าไม่มีอาการเจ็บป่วยอีกทั้งยังไม่มีเจ้าหน้าที่ราชทัณฑ์ควบคุมหรือประจำอยู่ห้องพิเศษดังกล่าวและยังไม่ปรากฏหลักฐานการตรวจหรือหลักฐานความเห็นของแพทย์ที่อนุญาตให้ไปรักษาตัวที่โรงพยาบาลตำรวจซึ่งพิธีการทั้งหมดขัดต่อขั้นตอนของกฎหมายทั้งสิ้น และไม่ว่าปปช.จะขอความร่วมมือไปเท่าไหร่ก็ไม่ได้รับจึงเป็นหลักฐานที่เพียงพอว่าพฤติการดังกล่าวเนี่ยเข้าข่ายทุจริตช่วยเหลือกันโดยมิชอบนะคะ 2 คดี ให้อยู่บ้านพักโทษให้อยู่บ้านคือให้ออกมาพักการลงโทษใช่ไหมคะอยู่ที่บ้านอะไรอย่างเงี้ยโดยมติการพักโทษอ้างว่านักโทษมีสภาพร่างกายที่ไม่อาจช่วยเหลือตัวเองได้ทั้งการนั่งการเดินขึ้นบันไดอาบน้ำแต่งตัวรับประทานอาหารคือเหมือนคนง่อยเปี้ยเสียขาทำอะไรไม่ได้จึงจำเป็นให้ต้องพักโทษแต่ปรากฏว่าหลังการพักโทษโอ้ยมันแข็งแรงขึ้นมาโดยพลันเดินทางไปทั่วประเทศเลยไปปราศัยไปร่วมงานเลี้ยงใช้ชีวิตได้อย่างปกติจึงไม่อาจเชื่อได้ว่าการพักโทษเนี่ยมาจากการประเมินสภาพร่างกายโดยสุจริตและถูกต้องก็เลยอยากให้นำเรื่องดังกล่าวเนี่ยเข้าไปเป็นอีกหนึ่งคดีคือเสนอให้แยกกันด้วยนะ เข้าไปเป็นอีกหนึ่งคดีในชั้นการพิจารณาของปปช.ด้วยคือ การให้เข้ารักษาตัวเนี่ยเรื่องหนึ่งพอรักษาตัวแล้วด้านให้พักโทษออกจากการคุมขังไปอยู่ที่บ้านด้วยคปท.เสนอว่ามันต้องเป็นอีกเรื่องนึงแล้วอะไรอย่างนี้นะคะข้อเรียกร้องที่3ข้อเสนอข้อที่3ก็คือเรื่องของการบังคับใช้กฎหมายโดยกฎหมายไทยเนี่ยเราปราบปรามทุจริตคอร์รัปชันเป็นพิเศษแต่ปรากฏว่าหลังดำเนินคดีไปแล้วไม่มีกรอบเกณฑ์การตรวจสอบที่เคร่งครัดทำให้กระบวนการทุจริตเนี่ยมันโดนตัดตอนโทษทัณฑ์ตามคำพิพากษากำเริบเสิบสานเป็นผลให้ความยุติธรรมเสื่อมคลายจนประชาชนเสื่อมศรัทธาสุดท้ายคือข้อที่4เนี่ยเข้าข่ายเป็นกระบวนการทุจริตระดับชาติใช้เงินสร้างอำนาจแล้วก็ใช้อำนาจมาสร้างเงินต่อสร้างพวกสร้างสื่อสร้างผลงานทุจริตไว้2ทศวรรษจนเสียหายไปกว่าแสนล้านและหัวหน้าขบวนการยังยอมรับคำขออภัยโทษว่าได้ทำผิดไปแล้วจริงๆแต่มาบัดนี้แทนที่จะยอมรับโทษกลับหลีกเลี่ยงแสดงตนเข้าครอบงำพรรคผลักดันนโยบายทุจริตสร้างประชานิยมไม่หยุดยั้งนี่ล่าสุดยังประกาศจะพาน้องสาวจำเลยในคดีทุจริตจำนำข้าวเนี่ยกลับมาประเทศไทยอีกยังไม่ยอมยุติบทบาททางการเมืองนะคะ ทางคุณพิชิตก็บอกว่านี่คือหายนะที่เห็นได้อย่างชัดเจนก็เลยฝากปปช.ว่าให้ตระหนักแล้วก็ช่วยทุ่มเท รับผิดชอบกู้บ้านกู้เมืองเมื่อวานคนที่ไปเนี่ยนอกจากบรรดาแกนนำนักเคลื่อนไหวแล้วเนี่ยมีอาจารย์แก้วสรรอติโพธินะคะมีคุณประสานมฤคพิทักษ์ด้วยอย่างอาจารย์แก้วสารเนี่ยก็บอกว่า จากที่เคยเป็นนักวิชาการด้านกฎหมาย แล้วก็ตรวจยึดทรัพย์นายทักษิณมาแล้ว อาจารย์แก้วสรรเนี่ยเป็นหนึ่งในคตส.ใช่ไหมคะ ถ้ามาพูดถึงคตส.ยุคนี้เนี่ย เด็กยุคนี้อาจจะไม่รู้จักแล้วว่าคตส.คืออะไร <chuckles> คณะกรรมการตรวจสอบ
ตรวจสอบทรัพย์สิน
อะไรนะคะการ ค่ะ ตรวจสอบทรัพย์สิน การกระทำที่เสียหาย อะไรอย่างเงี้ยนะ คตส.ตอนนั้นมีอาจารย์แก้วสาร มีคุณพิสิทธิ์อิลาวชิโรภาส เท่าที่จำได้เนาะ มีคุณหญิงจารุวรรณเมนทกาเนี่ย
คุณชัดยังจำได้ไหมช่วงนั้นใครบ้าง นึกออกก็เปล่า
จำได้
เออ
จำได้แล้วก็ได้คุยกันด้วย
เออ
ก็มีอาจารย์นักวิชาการ ของนิด้าเป็นประธาน สอบในบางเรื่อง แต่ว่าทั้งหมดเนี่ย มันก็เหมือนศาลน่ะไม่มีประโยชน์เลย เพราะว่าคุณสอบไปเดี๋ยวเขาก็ปลดปล่อยกัน เพราะงั้นเนี่ยนี่เป็นเรื่องที่มันเสียเวลา
แม้แต่ยื่นปปชเที่ยวนี้ใช่ไหมคุณณัฐพรโตประยูรก็ออกมาให้ความเห็นว่ามีโอกาสได้สูงเป็นไปได้สูงที่จะถูกเป่าคดีอีกเพราะปปชนี่เป็นนักเป่า คงเด็กๆเนี่ยแกคงชอบเป่ากบกันนะเพราะฉะนั้นโตขึ้นมาแกยังติดนิสัยเป่าอยู่แกดันไปเป่าคดีเยอะแยะเลยที่ถูกร้องเรียนแล้วก็ปรากฏว่าปปชเป่าทิ้งหรือไม่ก็ดองเรื่องไว้จน อะไรนะมันเหม็นเปรี้ยวแล้วก็หมดสภาพก็ต้องเททิ้งก็คือหมดอายุนะจำนวนมากเลยเพราะฉะนั้นปปชเนี่ยกลายเป็นว่า ไม่สามารถที่จะอุทธรณ์ฎีกาได้อีกพอปปช ไม่ดำเนินการปั๊บ เรื่องมันก็เลยตกไปหลายเรื่องที่เป็นเรื่องทุจริตที่ควรจะดำเนินการต่อก็มีคนไปอ้างว่าปปช ไม่ดำเนินการแล้วไม่ฟ้องแล้วไม่อะไรเพราะฉะนั้นก็ไม่มีใครทำอะไรแม้แต่ทางอัยการหรือแม้แต่เจ้าหน้าที่ตำรวจกลายเป็นว่าปปชไปทำหน้าที่แทนศาลได้เองอีกแล้วนะครับอันนี้ก็เป็นสิ่งที่น่าห่วงนะครับน่าห่วงเหมือนกัน
ค่ะ ค่ะ ก็เมื่อวานนี้ทางนายสาโรจน์พึงรำพันธ์นะคะ เลขาธิการปปช. ก็ได้ให้สัมภาษณ์นะคะ บอกว่าขณะนี้ปปช.ได้ตั้งองค์คณะไต่สวนที่บุคคลที่มีส่วนเกี่ยวข้องกับคดีแล้ว และคณะกรรมการปปช.มีมติชัดเจนว่าหากบุคคลอื่นที่มีส่วนร่วมกระทำผิด ก็จะให้ดำเนินการไต่สวนต่อไปด้วย คือนอกจาก 12 คนที่ดำเนินการ ที่เป็นข่าวออกมาแล้วเนี่ยนะคะ ปปช.เลขาปปช.ก็บอกไม่ต้องกังวล เราจะทำหน้าที่ที่ดีที่สุดตามความคาดหวังของประชาชนและตามความมุ่งหมายของรัฐธรรมนูญนะคะ แล้วก็เมื่อวานนี้อย่างเช่น อาจารย์แก้วสารไป คุณประสานมฤคพิทักษ์ไปด้วยนะคะ บอกว่ายืนยันว่าที่มาวันนี้ไม่ได้ต้องการกวักมือให้ใครมายึดอำนาจ หรือว่าตีงูให้กากินหรืออยากจะได้ตำแหน่งแห่งหนอะไรเพราะว่ามองไปในทุกคนก็แก่กันหมดแล้วแต่เป็นสำนึกในการเป็นพลเมืองที่ไม่ควรสยบยอมให้ใครคนใดคนหนึ่งกดข่ม กระบวนการยุติธรรมไม่ควรให้ใครลอยตัวอยู่เหนือโทษทัณฑ์นะคะก็เลยแบบอยู่เฉยไม่ได้ก็เลยต้องออกมาเมื่อวานนี้นะคะอันนี้ก็เป็นความเคลื่อนไหวในภาคประชาชน
และอีกเรื่องหนึ่งที่เขาคาใจก็คือทำไมนักการเมืองไม่โดนก็ออกมา
ค่ะ
แก้ตัวแทนตัวเองอีกโดยเฉพาะรัฐมนตรียุติธรรมคุณทวีสอดส่อง เพราะฉะนั้นตรงนี้เองเนี่ยจะมาบอกว่าไม่รู้เรื่องโดนคดีเนี่ยเจ้าหน้าที่โดนกันละนาวทั้งราชทัณฑ์เลยก็อยู่ภายใต้ความควบคุมคุณจะบอกไม่ต้องรับผิดชอบกรณีคุณยิ่งลักษณ์ก็ดูสิเรื่องจำนำข้าวเป็นยังไงเพราะฉะนั้นกรณีนี้เนี่ยปปช.ต้องสอบไปถึงนักการเมืองด้วยใช่ไหม
อืม
รวมทั้งใครที่ออกระเบียบราชทัณฑ์
อืม
ออกมาโดยชอบหรือไม่ชอบไอ้เรื่องการ พักโทษนะและการใช้สถานที่นอกเรือนจำเป็นสถานที่คุมขัง ก็ต้องไปถามคุณสมศักดิ์เทพสุทินอีกคนหนึ่งก็ต้องเรียกมาสอบแหละผมคิดว่านะครับจะมีคดีไหมจะโดนไหมก็ว่ากันไปอีกเรื่องแต่คนพวกนี้เนี่ย
ค่ะ
สมควรที่จะต้องรับผิดชอบกับเรื่องที่เกิดขึ้นมันเป็นการย่ำยีกระบวนการยุติธรรมครั้งร้ายแรงที่สุดในประเทศเคสนี้จะถูกจารึกและเด็ก นักศึกษารุ่นหลังก็จะเอาไว้ไปเรียนนะสำหรับนักกฎหมายด้วยว่ามันเกิดขึ้นแล้วในแผ่นดินนี้ในประเทศไทย
อืม แต่ไปเรียนเนี่ยต้องอธิบายให้เด็กฟังให้ดีๆนะคะเพราะว่าทุกวันนี้ก็
เดี๋ยวเด็กไปทำตามใช่ไหม
น้ำท่วมปาก เออไม่มีใครอธิบายได้แล้วก็ไม่สามารถเอาข้อกฎหมายใดๆมาจับได้เลยอะไรอย่างเงี้ยเพราะฉะนั้นไปเรียนเนี่ยระวังเด็กมันจะต่อกลับมาอะไรอย่างงี้
คือผมว่า
อืม
มัน ก็ด่าในยุคเรานะ ผู้ใหญ่แบบพวกเรานี่แหละยุคเรานี่แหละเรา
อืม ค่ะ
ให้เด็กมันด่าเถอะเพราะอะไรเราทำให้ระบบวันนี้
ค่ะ <chuckles>
กฎหมายหรือว่าความยุติธรรมมันหายไป คนใหญ่กว่าศาลน่ะคุณ เป็นสถาบัน1 ใน 3ของระบอบประชาธิปไตย แต่ศาลมีประโยชน์อะไรอ่ะคุณตัดสินไปแล้วไอ้ราชทัณฑ์มันลดมันปล่อยคนโดยไม่ต้องไปถามศาลเลย ศาลไม่มีส่วนเกี่ยวข้องอะไรอีกเลย ทั้งหมดเนี่ยนะ มันทำให้เราเห็นว่ายุคของเรานี่แหละเป็นยุคตกต่ำของระบบกฎหมายไทย แล้วระบบกระบวนการยุติธรรมมันไม่มีไงปปช.เนี่ยมีทั้ง ดองเรื่องก็มีปล่อยคนก็มีจับคน เป็นคนละฝ่ายกับพวกฝ่ายมีอำนาจก็ทำมาตลอด เพราะงั้นองค์กรอิสระมันไม่ใช่องค์กรอิสระจริงๆมันไม่น่าเคารพยกย่อง มันน่าด่าเลยละ เด็กๆรุ่นหลังด่าแม่งเลยเพราะว่ามันเป็นใช้ไม่ได้เป็นคนที่ไม่ทำหน้าที่ของตัวเองอย่างเข้มงวดเพราะงั้นผลมันก็เลยเห็นไง
อืม อืม
คนอย่างทักษิณมันถึงไม่กลัวใครทั้งนั้นมันคิดว่ามันใหญ่ที่สุดในประเทศไทย
ค่ะ อืม
มันจะเอาลูกเป็นนายกไร้เดียงสาทั้ง EQ แล้วก็ IQ เงี้ยมันเอาขึ้นมาเฉยๆ นี่ก็คือเรื่องที่เขาเรียกว่าความผิดปกติของสังคมไทย
ค่ะค่ะแต่ว่าเมื่อกี้เราพูดถึง การเอาผิดไปถึงระดับรัฐมนตรีไปถึง นักการเมืองอะไรนะคะปรากฏเมื่อวานนี้ศาลรัฐธรรมนูญตีตกคำร้องค่ะที่
ครับ
มีผู้ไปร้องนะคะคือนายคงเดชาชัยรัตน์ผู้ร้องยื่นคำร้องขอให้ศาลรัฐธรรมนูญวินิจฉัยตามมาตรา 48 ว่ารัฐมนตรีว่าการกระทรวงยุติธรรมผู้ถูกร้องที่1ที่มีอำนาจกำกับดูแลกรมราชทัณฑ์ นะคะแล้วก็อธิบดีกรมราชทัณฑ์ผู้ถูกร้องที่2และผู้บัญชาการเรือนจำผู้ถูกร้องที่3มีอำนาจให้ความเห็นชอบและอนุญาตบังคับใช้กฎกระทรวงส่งตัวนายทักษิณไปรักษาตัวอยู่ที่โรงพยาบาลชั้น14ทั้งที่ไม่มีหลักฐานชัดเจนว่ามีอาการป่วยรุนแรงตามประมวลกฎหมายวิธีพิจารณาความอาญาก็คือเหมือนกับเป็นการทำให้ทักษิณเนี่ยได้รับสิทธิ์ในการรักษาดีกว่าผู้ต้องขังคนอื่นแล้วก็ทำให้บุคคลเนี่ยไม่เสมอกันในกฎหมายหรือขัดแย้งต่อรัฐธรรมนูญนะคะเลยไปร้องต่อศาลปรากฏว่า ศาลรัฐธรรมนูญพิจารณาโดยการอภิปรายแล้วเห็นว่าข้อเท็จจริงตามคำร้องและเอกสารประกอบคำร้องเป็นเพียงการกล่าวอ้างว่าผู้ถูกร้องทั้ง3ปฏิบัติหรือละเว้นการปฏิบัติหน้าที่โดยมิชอบไม่ปรากฏข้อเท็จจริงหรือพยานหลักฐานอื่นที่ชัดเจนเพียงพอและยังห่าง
เป็น ยังไงต่อนะครับในเรื่องนี้ เราคิดว่าจะทำยังไงกับ เนี้ยไปร้องที่ไหนก็ มีแต่เรื่องที่ว่า ยกคำร้องใช่ไหมหรือไม่ก็ว่าหลักฐานไม่เพียงพอบางคนก็บอกไม่ใช่ผู้เสียหาย ถามว่าประชาชนจะไปร้องที่ไหนดีศาลพระภูมิท่านก็ ไม่รู้เรื่องรู้ราวเดี๋ยวนี้บนไปเท่าไหร่ก็ไม่ค่อยเห็น มันจะมีเหลือศาลเจ้าที่ไหนที่จะไปร้องได้อีกไหมเนี่ย
ศาลเจ้าพ่อเสือ
โอ้โอ้น่าจะศักดิ์สิทธิ์อยู่ที่นี่
<laughs> ทำไม นะคะ ศาลเจ้าพ่อเสือแล้วขออภัยวันนี้ยุ่งเหยิงมากเลยโทรศัพท์เข้าตลอดเลยขออภัยด้วยนะคะก็นั่นแหละค่ะก็คือศาลรัฐธรรมนูญยกคำร้องคือ จริงๆเนี่ยก็เหตุผลของศาลเนี่ยท่านก็คล้ายๆกับที่ยกคำร้องคุณธีรยุทธ์สุวรรณเกษรนะคะทนายธีรยุทธ์ใช่ไหมคะที่ว่ามันเหมือนกับว่า ข้อเท็จจริงยังไม่เพียงพอใช่มันยังห่างไกลจากข้อเท็จจริงคือมันห่างไกลเกินเหตุอะไรแบบนี้นะคะก็
ยังอ่อนไป
อันนี้ก็คือเป็นดุลพินิจของศาลแต่ท่านก็ยกคำร้องดังกล่าวไปแล้วนะคะแต่ว่าจริงๆเรื่องของหน่วยงานตรวจสอบเนี่ย นอกเหนือจากนี้เนี่ยเมื่อวานที่น่าสนใจอีกหนึ่งหน่วยงานก็คือแพทยสภาค่ะแพทยสภา ได้ มีการ ให้บรรดาแพทย์มาชี้แจงข้อเท็จจริงนะคะเพื่อที่จะเอาผิดด้านจริยธรรมกับบรรดาแพทย์แล้วก็วิชาชีพหมอที่รักษานายทักษิณว่าป่วยทิพย์เนี่ยนะคะคือจริงๆแล้วมัน ภาคประชาชนตื่นตัวหลายหลายคนอย่างคุณวัชระเพชรทองเองเนี่ยก็ไปยื่นคำร้องเป็นหนึ่งคนที่ไปยื่นคำร้องต่อแพทยสภาที่เป็นองค์กรวิชาชีพด้านการแพทย์ด้านการสาธารณสุขนะคะว่าให้สอบสวนการรักษาพยาบาลนายทักษิณนะคะแล้วก็ ล่าสุดเนี่ยนายแพทย์อมรลีลารัศมีกรรมการแพทยสภาในฐานะประธานอนุกรรมการสอบสวนชุดเฉพาะกิจที่ตั้งขึ้นโดยมติของที่ประชุมแพทยสภาก็เลยได้ทำหนังสือถึงแพทย์ใหญ่โรงพยาบาลตำรวจสำนักงานตำรวจแห่งชาติรวม3หน้ากระดาษค่ะ โดยมีใจความดังนี้นะคะคณะอนุกรรมการสอบข้อเท็จจริงเฉพาะกิจที่ตั้งขึ้นตามมติแพทยสภาเมื่อ 10 ตุลาคม 2567 เพื่อที่จะสอบสวนกรณีดังกล่าวนะคะกรณีที่มีการย้ายผู้ป่วยจากโรงพยาบาลราชทัณฑ์มาโรงพยาบาลตำรวจ จึงขอข้อมูลเพื่อประโยชน์แก่การสืบสวนสอบสวน อันเป็นกรณีที่เกี่ยวข้องกับการพิจารณาเรื่องจริยธรรมของผู้ประกอบวิชาชีพเวชกรรมคณะอนุกรรมการสอบสวนเฉพาะกิจจึงขอให้แพทย์ใหญ่โรงพยาบาลตำรวจชี้แจงข้อเท็จจริงและส่งพยานหลักฐานหรือวัตถุพยานเพื่อประโยชน์แก่การพิจารณาทางจริยธรรมไปดูว่าหมอเนี่ยมันเหมือนกับผีเห็นผีอะค่ะ ไก่เห็นปิงงูเห็นนมไก่ไปดูว่าเวลาหมอเขาขออะไรบ้าง
อืม อืม
นะคะหนึ่งก็คือคำชี้แจงรายละเอียดเกี่ยวกับการเข้ารับการรักษาพยาบาลของผู้ป่วยชายนายทักษิณชินวัตรทั้งหมดโดยละเอียด คำชี้แจงเกี่ยวกับการเข้ารับการรักษาพยาบาลนะคะแล้วก็ สองเขาขออะไรนะสองขอทราบชื่อสกุลแพทย์ทั้งหมดที่เกี่ยวข้องกับการดูแลรักษานายทักษิณรวมถึงเลขใบประกอบวิชาชีพด้วยชื่อสกุลของแพทย์ทั้งหมดด้วยนะคือ ไอ้แพทย์ที่ไปประเมินความดันก็ต้องด้วยนะคือทั้งหมดไม่ใช่แค่แบบแพทย์ที่เซ็นแพทย์เจ้าของไข้อะไรอย่างเงี้ยแล้วก็รวมถึงเลขใบประกอบวิชาชีพด้วยเผื่อมันไปโมเมเอาหมอห้องแถวมาอะไรอย่างงี้นะคะ
อืม
รวมถึงคำชี้แจงของบุคคล ในข้อ2เกี่ยวกับกระบวนการตรวจการวินิจฉัยการดูแลรักษา ผู้ป่วยโดยละเอียด ที่น่าสนใจคือในหนังสือดังกล่าวยังระบุว่าเนื่องจากทักษิณเป็นผู้ต้องขังที่ถูกส่งตัวมารักษานอกเรือนจำเกิน 30 วัน เกิน 60 วัน และ 120 วันตามลำดับงั้นการส่งตัวมารักษานอกเรือนจำเนี่ยที่กำหนดเอาไว้ว่าผู้บัญชาการเรือนจำต้องมีหนังสือขอความเห็นจากอธิบดีกรมราชทัณฑ์พร้อมกับความเห็นของแพทย์ผู้ทำการรักษาและหลักฐานอื่นๆที่เกี่ยวข้องและรายงานไปยังปลัดกระทรวงยุติธรรมรายงานไปยังรัฐมนตรีตามลำดับดังนั้นหมอขออะไรหมอขอความเห็นของแพทย์ผู้ทำการรักษาและหลักฐานที่เกี่ยวข้องดังกล่าวทั้งหมด ขอความเห็นแพทย์ ที่ทำไปถึงอธิบดีด้วยทำไปถึงปลัดด้วยแล้วไม่ใช่แค่แบบมาสรุปรวมๆโดยสังเขปนะตอนครบ30วันน่ะคุณทำความเห็นยังไงตอนครบ60วันคุณทำความเห็นยังไง <coughs> ตอนครบ120วันคุณทำความเห็นยังไงให้รวบรวมส่งมาให้ อนุกรรมการทั้งหมดด้วย <coughs> นะคะ นี่แหละที่หมอเขาขอละเอียดขนาดนี้เลยแล้วก็รวมไปถึงขอแบบเวชระเบียนขอสำเนาการผ่าตัดขอฟิล์มเอ็กซเรย์ขอบันทึกการให้ยาระงับความรู้สึกอะไรต่างๆด้วยนะเพราะว่ามันอ้างว่ามันต้องผ่าตัดใช่ไหมมีแบบเส้นเอ็นเปื่อยยุ่ยต้องผ่าตัดนู่นนี่แบบโอ้โหอาการหนักมากเลยงั้นมันต้องมีบันทึกการให้ยาระงับความรู้สึกใช่ไหมสำเนาบันทึกของพยาบาลสำเนาทางการแพทย์และเอกสารอื่นๆที่เกี่ยวข้องทั้งหมดเลยห้องปฏิบัติการต่างๆแลบต่างๆอะไรอย่างงี้
ใช่มี ผ่าตัดวันที่เท่าไหร่ห้องไหนใครเป็นวิสัญญีแพทย์ใช่ไหมวางยาใครเกี่ยวข้องพยาบาลทั้งหมดต้องมาเป็น
ต้องส่งให้โดยละเอียด อืม อืม
พยานด้วยที่จริงเยอะแยะมากเลยโรงพยาบาลตำรวจ ครึ่งโรงพยาบาลมั้งที่จะต้องถูกสอบ
ค่ะค่ะ
คือสำคัญที่สำคัญเนี่ยนะฮะ คือ ขอเรื่องยาเนี่ยสำคัญ เพราะยาเนี่ยมันจะบอกเลยว่า คุณป่วยแล้วป่วยเป็นอะไร แล้วก็ยาที่ใช้เนี่ยจะรู้เลยว่ามันใช้ ในเขาเรียกในเกณฑ์ไหน ผมยกตัวอย่างเหมือนพลเอกชาติชายเนี่ยแกอยู่อังกฤษ แต่ว่ายาที่แกใช้ในตอนนั้นนะฮะ หมอแพะเนี่ยซึ่งเป็นหมอใหญ่ของศิริราชเนี่ยเป็นหมอประจำและเป็นญาติด้วยกับพลเอกชาติชายเนี่ย แกเห็นตัวยาที่ใช้แกจะรู้เลย ว่าคุณชาติชายจะรอดหรือไม่รอดเพราะถ้าใช้ยาประเภทนี้แล้วเนี่ย มันหมายความว่าถ้าไม่ได้ผลแล้วก็ ยากละ คือหมายความว่าต้องยอมละว่าเสียแน่
อืม
พลเอกชาติชายเพราะงั้นยาเนี่ย มันจึงเป็นตัวสำคัญอีกอันหนึ่ง
ค่ะ
ว่าคุณเป็นไอ้โรคอะไรกระดูกไอ้ เอ็นเปื่อยเอ็นอะไรเนี่ยแล้วมึงทำยังไงกับเอ็นเปื่อย แล้วทำไมออกมาไม่ทันอะไรเลยมึงหายไปหาเสียงได้ไปช่วยเขาได้ อันนี้เนี่ยคือพฤติกรรมมันบอกให้รู้เลยว่ามึงป่วยทิพย์
อืม
ไปหลอกใครก็ไม่ได้หรอกแต่ว่าคนไม่มีความรู้เขาก็ไม่เชื่อ เพราะงั้นผมคิดว่าคุณทักษิณเนี่ย จะไปโทษหมออย่างเดียวไม่ได้เพราะว่าคนพวกนี้ทำเพราะอะไรเพราะชื่อ ที่ทักษิณมีอำนาจและคนเนี่ยมารับใช้เพราะหวังตำแหน่ง เพราะหมอบางคนก็ได้เลื่อนตำแหน่ง ไปเป็นถึงระดับผู้ช่วยผบ.ตร.อย่างเงี้ย
ค่ะ
นี่ก็คือว่าคนอยากรับใช้ คุณทวีก็อยากรับใช้
น้อยน้อยรายนะ
นะ
แพทย์ใหญ่ตำรวจที่จะไปเป็นผู้ช่วยนี่ไม่ค่อยมีแล้วในประวัตินะโดยมากก็เกษียณไม่แค่นั้นแหละ
ใช่ ใช่ ใช่แต่ว่า
อันนี้แปลว่าอัตรา พลโทแล้วก็จะพลเอกไง
ใช่ ใช่ คุณดูสิอธิบดีกรมราชทัณฑ์น่ะ ทำไมแกยอมอ่ะ แกยอมมาเพราะอะไรเพราะว่าหวังตำแหน่งใหญ่ขึ้นไง อยากจะเป็นปลัด ของกระทรวงยุติธรรม แต่ละคนเนี่ยรับก็เพราะว่าอะไรไม่มีคำว่า ความเป็นมนุษย์ที่มันควรจะมีหน้าที่ที่ต้องทำต้องปฏิบัติ แต่รับเพราะว่า
หิริโอตัปปะละอายต่อบาปไม่มี
ไม่มี มันหวังอย่างเดียวก็คือข้างหน้าเนี่ยจะมีตำแหน่งและเงินทองเพิ่มขึ้นลูกเมียจะสบาย ส่วนชาติบ้านเมืองหรือความถูกต้องไม่สนใจ นี่คือปัญหา
อืม อืม ค่ะค่ะก็ ติดตามว่าจะผลจะเป็นยังไงจะใช้เวลาสอบนานแค่ไหนทีนี้มันก็มีหลายคนที่เขามองว่า อย่างหมออะเขาก็จะ มีเขาเรียกว่ามีกฎหมายของตัวเองอะไรอย่างงี้ใช่ไหมคะ
ใช่ใช่ใช่
มีเรื่องแบบ ต้องรักษาความลับผู้ป่วยยิ่งตอนเนี้ยมีพรบ PDPA ด้วย เรื่องของการเผยแพร่ปกปิดข้อมูลข่าวสารอะไรอย่างเงี้ยมันก็จะอาจจะแบบใช้มุกแบบนี้แบบอ้างได้อะไรอย่างเงี้ย อ้างได้ไม่ส่งคำชี้แจงต่อแพทยสภาก็ได้อะไรอย่างงี้
ไม่ แต่หมอกับหมอเนี่ยเขาก็ต้องรู้กันอยู่ว่าอันไหนมีความจำเป็นและอย่างแพทยสภาก็ต้อง
อืม ค่ะ
มีระเบียบมีกติกามีกฎเกณฑ์ของเขาว่าถ้ามีการสอบหมอแล้วหมอไม่ให้ความร่วมมือถามว่าแพทยสภาจะมีไว้ทำ
อืม
หยังอ่ะ จะมีไว้หาพระแสงของเงาเหรอถ้าอย่างนั้นถ้าทำอะไรกับหมอไม่ได้ตรวจกันไม่ได้ใช่ไหมก็อย่าให้เนี่ยตอนนี้เราก็รออยู่เหมือนกัน
ค่ะ เออ เออ ค่ะ
สภาทนายความก็เหมือนกันสภาวิชาชีพเนี่ยมันต้อง มีบทบาทของตัวเองที่จะดูแลกันได้คนก็ถึงจะให้ความเชื่อถือเพราะฉะนั้นแพทยสภาก็ต้องออกเรื่องพวกนี้มา
อืม
ถ้าคุณยังมีจิตสำนึกนะครับในความเป็นหมอและยังยิ่งก็คือในความเป็นมนุษย์นั่นแหละที่เห็นว่าคนคนหนึ่งเนี่ยเอาเปรียบคนคนอื่นเขาและเอาวิชาชีพแพทย์เนี่ยไปรับใช้ เพื่อผลประโยชน์ของตนเองอย่างที่ชัดว่าคือเพื่อกูจะเอาตำแหน่งเพื่อกูจะได้เงินพูดง่ายกูจะได้เงินกูได้เงินในงานเนี้ยใช่ไหมช่างมันเป็นไรโอ้ยอีกนานกูไม่ติดคุกหรอกนะ
ผมเรียน ผมเรียนตรงๆนะผมเรียนตรงๆพูดตรงๆก็คือว่าทั้งหมดเนี่ยคุณทักษิณคุยกับผมเอง ในอดีตก่อนเขาจะได้เป็นนายกกินข้าวด้วยกันที่โรงแรมเอเชีย ซื้อได้หมดแกบอกมีอะไรบ้างที่ซื้อไม่ได้
อืม
เพราะอะไรเพราะว่าอยู่ที่เท่าไหร่เท่านั้นเอง มันไม่ได้ว่าซื้อไม่ได้หรือบางคนเนี่ยมีเงินรวยแล้วนะ แต่อยากได้ของบางอย่างเช่นเครื่องเพชร เอาเครื่องเพชรที่ปารีสเนี่ยซึ่งซื้อไม่ได้มันบอกมันไม่ขาย แต่คนเป็นนายกหรือเมียนายกนี่แหละ ไปซื้อแล้วเอาไปให้ได้อะ เพราะหลังจากนั้นก็ได้ทุกอย่างที่เขาอยากได้ นี่คือสิ่งที่เขาเรียกว่าคุณทักษิณถึงบอกว่าจ้างผีโม้แป้งได้ถ้ามีเงินและเงินถึงสักอย่าง เพราะงั้นผมบอกแม้กระทั่งศาลล่ะก็ซื้อได้ในบางคนผู้พิพากษาแกก็ซื้อมาแล้วอ่ะ นี่ก็คือสิ่งที่เกิดขึ้นในประเทศไทยซึ่งนับวันจะย่ำแย่ลงเพราะมันไม่มีผู้หลักผู้ใหญ่ในบ้านเมืองคนไหน ที่จะออกมาต่อสู้ให้มีคุณธรรมและมีศีลธรรม มีความรับผิดชอบรู้จักละอายมันไม่มีเลย เดี๋ยวนี้มันไม่มีใครออกมาป๋าเปรมก็เสียไปแล้ว ในหลวงรัชกาลที่9กับพระองค์ก็เสด็จไปแล้วไปสู่สวรรคาลัยเนี่ยเพราะงั้นเนี่ย มันไม่มีใครอีกแล้วเลยที่จะออกมาเตือนคนอย่างทักษิณว่าเฮ้ยในประเทศไทยเนี่ยมึงอย่าทำตัวใหญ่จนเกินใคร ไม่สนใจแม้กระทั่งพระราชโองการอ่ะคิดดูสิ มันเป็นไปได้ไงอ่ะ นี่แหละ
ค่ะค่ะค่ะเดี๋ยวเราต้องพักกันก่อนนะคะเดี๋ยวช่วงหน้ากลับมาความเคลื่อนไหวทางการเมืองกันบ้างเมื่อวานนี้มีดินเนอร์พรรคร่วมฝ่ายค้านด้วยไปดูว่าเขากินกันลงหรือเปล่า เอ๊ยเขาทานอะไรกันบ้างนะคะแล้วก็ได้ความว่าอะไรบ้างอะไรอย่างงี้
อยากให้ลุงป้อมมาสอนเด็กซะหน่อยนะ
นะคะ ลุงป้อมไม่มา
อย่าไปคิดเลยมาก
เออๆๆ
เออไหนๆก็เป็นฝ่ายค้านด้วยกันแล้วลุงป้อมก็น่าจะมากินข้าวสอนเด็กหน่อย
ค่ะ
เออ
ค่ะเอาละค่ะเดี๋ยวพักกันก่อนนะคะเดี๋ยวช่วงหน้ากลับมาคุยกันต่อค่ะ
สถานีข่าว News One ขอแจ้งเปลี่ยนช่องทางการออกอากาศผ่านระบบ IPTV โดยจาน IPM ยกเลิกการรับชมสิ้นเดือนธันวาคมนี้ จาน PSI ยกเลิกการรับชมสิ้นเดือนมกราคม 2568 โดยท่านยังสามารถรับชมรายการต่างๆ ในช่อง News One ผ่านระบบ IPTV ได้ทาง AIS Playbox ช่อง 655 กล่อง IPTV ของ NT ช่อง 64 หรือรับชมรายการสดได้ทางเว็บไซต์ newsonelife.com mgronline.com และช่องทางออนไลน์อื่น ๆ ดังนี้ ผู้ชมที่มีปัญหาการรับชม และผู้ประกอบการที่ต้องการรับลิงก์ของเรา กรุณาติดต่อทางไลน์ @news1